ค่ะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ เนื้อหาก็ประกอบไปด้วยความหมาย ความสำคัญ ตัวอย่างของเทคโนโลยีสมัยใหม่ บทบาท ผลกระทบ และก็แนวโน้มของเทคโนโลยีสมัยใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ เราก็มาดูความหมายของเทคโนโลยีสมัยใหม่กันนะคะ ซึ่งความหมายของเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็คือการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ โดยผ่านการพัฒนาทั้งตัวอุปกรณ์ เครื่องมือ ระบบ และก็กระบวนการเพื่อที่จะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการดำรงชีวิตของเราเองค่ะ ขอบเขตของเทคโนโลยีนะคะ จะครอบคลุมไปถึงความรู้ด้านดิจิตอล Internet of Things ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นาโนเทคโนโลยี จนถึงเทคโนโลยีโลกเสมือนค่ะ และเทคโนโลยีชีวภาพ แน่นอนค่ะ เทคโนโลยีสมัยใหม่จะต้องมีผลกระทบต่อสังคมแน่นอน ก็คือด้วยความที่ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ส่งผลให้การดำรงชีวิตในชีวิตของประจำวันของมนุษย์เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนทางด้านการสื่อสาร การเรียนรู้ การทำงาน การรักษาพยาบาล ไปจนถึงการผลิตสินค้า การซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคค่ะ ความสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ก็จะมี สาม ประเด็นหลักก็คือการลดข้อจำกัดของเวลาและสถานที่ ยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ การพัฒนาของเทคโนโลยีที่ช่วยลดข้อจำกัดของเวลาและสถานที่เนี่ยค่ะ ทำให้การดำรงชีวิตของในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีความคล่องตัวแล้วก็มีประสิทธิภาพ ก็ยกตัวอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงต่อกับผู้คนทั่วโลกได้ในเวลาอันรวดเร็ว การยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ เรามองมุมมองของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการวินิจฉัยและก็รักษาโรคอย่างแม่นยำค่ะ ขณะที่เทคโนโลยีการขนส่งสมัยใหม่เองก็ยังช่วยย่นระยะเวลาและการเดินทาง และก็เพิ่มความปลอดภัย ในบนท้องถนนอีกด้วยค่ะ ประเด็นสุดท้ายคือการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จะเห็นว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยค่ะ จะมีบทบาทในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์และสื่อดิจิทัลต่างๆ ที่จะสนับสนุนการทำงานของคนที่อยู่ไกลกันหรือระยะทางที่ไกล และยังช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆค่ะ ในโลกของเศรษฐกิจดิจิทัล ตัวอย่างของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือเทคโนโลยีภายในบ้าน หรือเรียกว่า Smart Home ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์สร้างความอำนวยความสะดวกให้กับบ้านมากมายเลยค่ะ เรายกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ควบคุมแสงสว่าง คือหลอดไฟฟ้าอัจฉริยะที่สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันคำสั่งจากเสียง ปรับความสว่างและสีได้ตามต้องการเลยค่ะ ระบบอีกอันหนึ่งคือระบบความปลอดภัย และความรักษาความปลอดภัยนี้ก็จะใช้กล้องวงจรปิดที่มีการเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว และก็สามารถที่จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังสมาร์ทโฟนของเจ้าของบ้านได้อีกค่ะ ตัวอีกควบคุมหนึ่งนี่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยที่สุดเลยก็คือการระบบควบคุมพลังงานค่ะ ซึ่งก็จะใช้ปลั๊กไฟอัจฉริยะ อย่างเช่นควบคุมเครื่องปรับอากาศที่ต้องเชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตที่ช่วยประหยัดพลังงาน และยังควบคุมการใช้ไฟฟ้า การเปิดปิดแอร์ของบ้านเราได้อีกด้วยค่ะ และตัวช่วย ช่วยอะไรคะ ก็คือช่วยในการควบคุมก็คือผู้ช่วยระบบอัจฉริยะนั่นเอง ก็ได้แก่อุปกรณ์เช่น Google Assistant Amazon Alexa ที่ช่วยควบคุมอุปกรณ์ต่างๆด้วยเสียง แน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าบ้านอัจฉริยะนะคะ จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน หรือว่าลดการใช้พลังงานด้วยระบบอัตโนมัติ และก็เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราก็ตามค่ะ แต่ระบบนี้นะคะ ก็ยังมีราคาต้นทุนที่สูง และที่สำคัญสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อนะคะ มันจะต้องมีการเก็บข้อมูลผ่านระบบทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความปลอดภัยที่ไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะมีความปลอดภัยหรือจะไม่มีใครมาแฮ็กข้อมูลของบ้านเราได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลเจ้าของบ้าน วันเดือนปีเกิด รหัสบัตรประชาชน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องใส่ข้อมูลไปอยู่ในระบบอัจฉริยะเหล่านี้ค่ะ เทคโนโลยีการสื่อสารในยุคดิจิทัล เราก็จะไม่ไล่เลี่ยงตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จะเห็นว่าการสื่อสารของมนุษย์นะคะจะสื่อสารผ่านภาพหรือสัญลักษณ์เพื่อสื่อสารระหว่างกันและกัน ในยุคถัดมานะคะคือยุคโทรศัพท์และก็โทรเลข ซึ่งจะเห็นว่ายุคนี้จะมีระยะทางการสื่อสารที่ไกลขึ้น แต่ข้อจำกัดคือยังผ่านตัวสายสัญญาณอยู่ค่ะ ในยุคถัดมาไม่มีสายสัญญาณแล้วค่ะ แต่เป็นการสื่อสารทางเดียวคือยุคสื่อมวลชน ซึ่งเราจะทราบข่าวผ่านสถานีวิทยุทีวี การดูละคร ซึ่งเป็นการสื่อสารทางเดียวค่ะ ในยุคถัดมาคือยุคอินเทอร์เน็ตและดิจิทัล ซึ่งคือยุคปัจจุบัน จะเห็นว่าการสื่อสารตัวนี้จะเกิดเรียลไทม์ การสื่อสารทั้งสองฝั่ง การตอบสนองกัน โดยผ่านแอปพลิเคชันที่เราใช้ประจำกันอยู่นี่เลยค่ะ ทั้ง ไลน์ Facebook อ่า Instagram แล้วก็ตัว Zoom ที่ช่วยในองค์กรมาประชุมเพื่อย่นระยะทาง ซึ่งเห็นว่าเทคโนโลยีนะคะในเทคโนโลยีการสื่อสารในยุคดิจิตอลเนี่ยจะส่งเสริมการเข้าถึงข้อมูลและการศึกษาทางไกล และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ แต่อย่างไรก็ตามนะคะมันก็ยังมีผลกระทบด้านลบ ยกตัวอย่างเช่น การรบกวนการเป็นส่วนตัว การเสพติดหน้าจอของคนผู้คนมากมายเนี่ยค่ะ มีการเสพติดหน้าจอคือการเล่นเกม การเล่นไลน์อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เสียเวลาไปเยอะเลย และที่สำคัญนะคะ มีการเผยแพร่ข้อมูลด้านเท็จหรือ Fake News ซึ่งเป็นอันตรายมากต่อการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งอย่างแน่นอนล่ะค่ะว่าถึงแม้เทคโนโลยีจะล้ำสมัยแค่ไหน แต่เราไม่พัฒนาทางด้านจิตใจของเราเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดด้านลบและผลกระทบกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ จากที่เราเรียนรู้ตัวอย่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีภายในบ้านที่เป็นสมาร์ทโฟน smart home นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารที่แสดงให้เห็นถึงการสื่อสารแบบไร้พรมแดน อันนี้ก็มีหัวข้อประเด็นอีกสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเทคโนโลยีเพื่อการทำงานยุคใหม่ค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย Cloud Store คือ Google Drive Dropbox สำหรับเก็บและแชร์ไฟล์ทำงานร่วมกันค่ะ ระบบประชุมออนไลน์ พวก Zoom Microsoft Teams Google Meet เพื่อไว้สำหรับการประชุมทางไกล มีตัวซอฟต์แวร์บริหารโครงการ พวก Trello Asana Notion ที่ช่วยให้เราจัดการงานและติดตามความคืบหน้าของงานได้อีกด้วยนะคะ อันสุดท้ายก็คือระบบอัตโนมัติ กับพวก อาร์ พี เอ Robotic Process Automation พวกแชทบอทที่ช่วยการทำงานแบบซ้ำๆได้ แน่นอนค่ะเทคโนโลยีเพื่อการทำงานนะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการดำเนินงานลดข้อผิดพลาด จากการทำงานที่แบบซ้ำซ้อน และยังสนับสนุนการทำงานร่วมกันแบบไร้พรมแดนค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ยังมีความท้าทายในเรื่องความสามารถด้านดิจิทัลที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลค่ะ และความเหนื่อยล้าจากการทำงานอย่างต่อเนื่องบนหน้าจออีกด้วยนะคะ อีกสองเทคโนโลยีที่จะพูดถึงก็คือเทคโนโลยีด้านการศึกษาและการแพทย์ค่ะ เทคโนโลยีการศึกษานี่ก็พวกแพลตฟอร์ม เรียนออนไลน์ เช่น Coursera ThaiMOOC YouTube Education e-learning แอล เอ็ม เอส ระบบจัดการการเรียนรู้ เช่น Moodle แล้วก็สื่อการสอนแบบ เอ อาร์ วี อาร์ เพิ่มประสบการณ์การรู้เรียนรู้เสมือนจริง และมีเครื่องมือประเมินผลอัตโนมัติ และก็วิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอีกด้วยค่ะ ส่วนเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะคะ ก็จะมีพวกเครื่องมือวัดความดัน เครื่องมือวัดน้ำตาลแบบดิจิทัลที่สามารถใช้ภายในบ้านได้ค่ะ แอปพลิเคชันเพื่อสุขภาพ เช่น Google Fit Apple Health พวก Telemedication ก็คือการพบแพทย์แบบผ่านออนไลน์ โดยที่คนไข้ยังไม่ต้องเข้ามาพบแพทย์ นะคะ แล้วมีอุปกรณ์ติดตามสุขภาพแบบสวมใส่ค่ะ เทคโนโลยีด้านการศึกษานะคะ จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทุกที่ทุกเวลา ขณะที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์นะคะ สามารถวินิจฉัยและก็รักษาโรคได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ทั้งสองด้านนี้นะคะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ ตัวอย่างของเทคโนโลยีสมัยใหม่อีกสองเทคโนโลยีสุดท้ายก็คือเทคโนโลยีด้านการเดินทางแล้วก็การซื้อขายสินค้าค่ะ ที่ด้านการเดินทางนี่เห็นอยู่แล้วนะคะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ หรือรถไฟฟ้า อี วี ก็รถยนต์ที่ขับเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งจะช่วยลดมลพิษและก็ประหยัดพลังงาน เป็นเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลกค่ะ เทคโนโลยีอันหนึ่งก็คือรถยนต์ไร้คนขับ พวกนี้จะเป็นยานพาหนะที่ใช้เซ็นเซอร์ กล้อง แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ในการขับเคลื่อนโดยไม่ต้องมีคนขับ แล้วก็มันจะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพในการเดินทางในอนาคตค่ะ ที่มีการซื้อขาย ก็จะเป็นพวก e-commerce และก็ mobile banking นะคะ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มสินการขายสินค้าออนไลน์ที่เราคุ้นชินกันอยู่อะค่ะ ก็คือพวก Shopee Lazada หรือแม้กระทั่งตัว TikTok นะคะ แล้วก็ระบบการชำระเงินแบบดิจิทัล ก็คือพวก True Money อ่า PromptPay ที่เปลี่ยนรูปแบบการซื้อขายแบบดั้งเดิมไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เรามาดูบทบาท ผลกระทบ และก็แนวโน้มในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะในปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมีความหลากหลายสาขา เช่น เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีเสมือนจริง นาโนเทคโนโลยี เทคโนโลยีชีวภาพ แล้วก็เทคโนโลยีจีโนม ซึ่งจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อภาคอุตสาหกรรม เศรษฐกิจแล้วก็สังคมทั่วโลกค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีอย่างยิ่งใหญ่ที่พลิกโฉมชีวิต ของมนุษย์ในหลายๆด้าน ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งถือว่ามีการเผยแพร่แล้วก็ถูกนำมาใช้อย่างรวดเร็วในที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยภายในระยะเวลาเพียง สอง ทศวรรษเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถเข้าถึงประชากรกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศกำลังพัฒนา แล้วก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกสามารถสื่อสารกันผ่านอุปกรณ์ เครื่องเดียวเท่านั้นเองค่ะ ได้อย่างสะดวกแล้วก็ โดยที่พวกเราเองก็ไม่ต้องพบปะกันโดยตรง เรามาดูหัวข้อนี้ก็คือเราจะพูดถึงผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แน่นอนค่ะ ผลกระทบ ของเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็จะมีทั้งด้านบวกและก็ด้านลบ เรามาดูก่อนค่ะว่าเทคโนโลยี สมัยใหม่เนี่ยที่มันมีผลกระทบด้านบวกก็ได้แก่การ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน การสร้างโอกาสใหม่ทางด้านเศรษฐกิจ และก็การยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ ส่วนด้านลบนะคะก็ได้แก่การเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล การสูญเสียความเป็นส่วนตัว การกระจายข้อมูลอันเป็นเท็จหรือพวก fake news แล้วก็การแทนที่แรงงานของมนุษย์ด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ การใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็รับผิดชอบจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่ง มันจะทำให้เป็นการสร้างสมดุลระหว่าง ประโยชน์และความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ ค่ะ ในประเด็นสุดท้ายเราก็จะมาพูดถึงแนวโน้มของเทคโนโลยีแล้วก็ข้อเสนอแนะในการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้ รู้เท่าทันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูแนวโน้มของเทคโนโลยีในอนาคตนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ในอนาคตจะต้องมีการพัฒนา เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ก็ให้ขึ้นสูงขึ้นก็เป็นการ Advanced เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยีสื่อสารที่จะใช้ในยุคถัดไปคือยุค ห้าจี และ หกจี ค่ะ นวัตกรรมที่จะถูกพัฒนาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นพลังงานสะอาด แล้วก็ เทคโนโลยีดักจับคาร์บอน ซึ่งจะเป็นตัวเร่งสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตค่ะ การเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าผู้ใช้เทคโนโลยีเองจะต้องศึกษาพัฒนาการของเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ ผู้ใช้เทคโนโลยีสามารถที่จะเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับตัวเอง เหมาะสมกับบริบท แล้วก็ตามความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการใช้เทคโนโลยี ที่เราจะต้องพูดถึงและต้องปลูกฝังกันระดับ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมค่ะ การใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมนั้นเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว และสิทธิของผู้อื่นค่ะ เพื่อที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงการละเมิดหรือความการสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น และพร้อมทั้งที่สำคัญที่สุดค่ะ เราจะต้องพัฒนาทักษะของเราเองด้านการคิดวิเคราะห์ แล้วก็หลักการใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณค่ะ แน่นอนค่ะ เทคโนโลยีสมัยใหม่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำรงชีวิตของมนุษย์ในหลายมิติ ดังนั้นการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะก็จะนำมาซึ่งผลกระทบทางด้านบวกและด้านลบ ทั้งนั้นดังนั้นนะคะ การเรียนรู้ การเข้าใจและการประเมินผลกระทบของเอ่อเทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างรอบด้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ก็เพราะว่าจะทำให้เราสามารถได้ใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ
นักศึกษาลองมองย้อนกลับไปหน่อยนะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญมากในการพัฒนามนุษย์เลยค่ะ เริ่มจากยุคหินที่คนใช้เครื่องมือหินแบบง่ายๆ ต่อมาก็เข้าสู่ยุคสำริดและยุคเหล็ก ที่มีการพัฒนาเรื่องโลหะจากนั้นก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ที่เน้นการใช้เครื่องจักรและพลังงานทำให้เกิดการผลิตจำนวนมาก เมืองก็ขยายตัวและก็เจริญมากขึ้น พอมาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงตอนนี้มนุษย์ก็ก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ซับซ้อนแล้วก็พัฒนาเร็วแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ได้ส่งผลแค่การใช้ชีวิตการทำงานหรือการเรียนรู้นะคะ แต่ยังมีผลต่อเรื่องสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ผลกระทบก็มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระวังนะคะ ด้านดีก็อย่างเช่น ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ด้านที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันค่ะ เช่น ช่องว่างทางดิจิทัล หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม และมีความรับผิดชอบค่ะ เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีได้อย่างสมดุลและยั่งยืนในอนาคตค่ะ